สวัสดีค่ะ มาพบกับสฟลานะคะ วันนี้เราก็มาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะคะ ซึ่งจากเว็บไซต์นะคะ เอ็ม จี อาร์ นะคะ Manager Online นั่นเองค่ะนะคะ ได้ลงข่าวนะคะ Guinness นะคะ Guinness Book ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยวยอดวิวสูงสุดของโลกค่ะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากที่นะคะ มีการเผยแพร่นะคะ เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นอันดับอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ทั้งทุก วิกิพีเดียนะคะ ได้ตราตรึงนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ชื่อของประเทศไทย ไทยแลนด์นะคะ ก็ได้ไป อยู่ระดับโลกนะคะ แล้วก็มีการบันทึกนะคะ อ่า ให้เป็นปรากฏการณ์นะคะ มากมายสำหรับ อ่า นักร้องสาวไทยนะคะ ลิซ่า ลิสา มโนบาลนะคะ หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ ของเกาหลี แบ็คพิงค์นั่นเองนะคะ กับลิซ่าซิงเกิลงานเดี่ยวของเธอนะคะ ซึ่งเธอก็ถูกปล่อยมานะคะ ล่าสุดนะคะ หนังสือบันทึกสถิติโลกกินเนสนะคะ หรือ Guinness Book นั่นเองค่ะ ก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางทางการนะคะ แล้วว่าเธอน่ะเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวนะคะ ที่มียอดคนดูผ่านเว็บไซต์นะคะ YouTube ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงสุดนะคะ จากซิงเกิล ลาลิซ่านะคะ แล้วก็ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบ กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ด้วยจำนวนการดูที่สูงถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งนั่นเองนะคะ แซงหน้ามีนะคะ แล้วก็ซิงเกิลของนักร้องหญิง Taylor Swift ไปด้วยค่ะนะคะ ซึ่งวางจำหน่ายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ซึ่งก็มียอดวิวอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสอง ล้านครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ครองอันดับที่หนึ่ง แบบสบายๆนะคะ สำหรับลิซ่าของเรานะคะ เรียกได้ว่าตีตื้นกันหลายล้านวิวนั่นเองนะคะ อันหนึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ซิงเกิลของ Money นะคะ อีกหนึ่งเพลงจากซิงเกิลในอัลบั้มแรกของลิซ่านะคะ ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์นะคะ ให้กับตัวเองและก็วงการดนตรีเกาหลีด้วยนะคะ ด้วยผลงานศิลปินหญิงนะคะ จากเกาหลีคนแรกนะคะ ที่ขึ้นอันดับขึ้นชาร์ต Rap Digital Song Sale นะคะ ของ Billboard เช่นกันค่ะนะคะ ซึ่ง แสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะคะ นอกจากนะคะจะ เป็นอันดับหนึ่งนะ เรตติ้ง สร้างรายได้ ราคาหุ้นพุ่งสูง และที่สุดของที่สุดก็คือ เป็นบุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์ หน้าต้นๆทุกๆแพลตฟอร์ม ทุกๆวิกิพีเดียเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือ Guinness Book ค่ะนะคะ ก็ได้มีการ ระบุบันทึกอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ อันดับหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการ น้องลิซ่าค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องลิซ่าแล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะก็ถ้าเกิดไม่มีโควิดประเทศไทยเราก็จะน่าจะแบบ famous นะคะเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะจังหวัด อ่าของน้องนั่นเองนะคะ จังหวัด บุรีรัมย์นั่นเองค่ะนะคะวันนี้สุภดาก็ขออัปเดตข่าวเก๋ๆตาๆนะคะทางด้านวงการบันเทิงของเรามาฝากนะคะสำหรับน้องลิซ่าเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สุภดาด้วยค่ะสวัสดีสุภดาฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ